สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจผ่านมือถือเครื่องเดียวแบบนี้นะครับวันนี้สง่ามาพูดมาคุยให้ฟังนะครับวันนี้ในคลิปนี้ท่านจะเห็นพลังงานของคนออนไลน์เมื่อไปเจอกันนะครับกับบรรยากาศนี้เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆกับสีดารีสอร์ทที่นครนายกนะครับในคลิปนี้จะแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีความสุขกันมากเลยนะครับจากการที่ออนไลน์กันมาเป็นปีๆแล้วมาเจอกันถือว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากพลังออนไลน์สะดวกครับเดี๋ยวนี้ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับเราส่งข้อมูลส่งเนื้องานส่งวิธีการทำงานส่งพลังแนวคิดผ่านให้ท่านทุกวันผ่านระบบออนไลน์นะครับในคลิปนี้สีดารีสอร์ทนะครับคนออนไลน์ไปเจอกันนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดมากทุกคนได้ปล่อยพลังงานแล้วก็แสดงศักยภาพของแต่ละคนออกมาเห็นบรรยากาศของความตื่นเต้นของคนที่อยู่ในระบบของงานออนไลน์นะครับวันนี้เชื่อได้เลยว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้นะครับสองวันหนึ่งคืนที่สีดารีสอร์ทที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีมาเจอกัน สนุกสนานมากนะครับแล้วกิจกรรมแบบนี้จะจัดทุกสี่เดือนครั้งนะครับพลาดไม่ได้วันนี้ครับงานออนไลน์มันง่ายฮะเราอยู่ที่บ้านเราสามารถทำงานกันอยู่ส่งต่อพลังงานกันแบบนี้วิธีการและแนวคิดในแคมป์นี้ท่านจะได้เห็นเลยนะว่าทุกคนมีความสุขมากๆนะครับไปแสดงวิธีการทำงานไปส่งต่อพลังงานแล้วจะได้กลับพบกับผู้นำนะครับที่สำเร็จในการทำระบบออนไลน์กันแบบนี้นะครับง่ายครับเดี๋ยวนี้นะวันนี้นะครับ เราจัดกิจกรรมในครั้งหน้าเนี่ยต้องถือว่าใครที่ต้องการเดินทางไปพร้อมกับสง่าหรือเดินทางไปพร้อมกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่าน รีบบอกกับเขาเลยนะครับว่าต้องการประสบความสำเร็จแบบนี้นะสง่าก็สำเร็จในระดับหนึ่งนะครับกับงานระบบออนไลน์แบบนี้อยากจะให้ทุกท่านได้สัมผัสระบบงานออนไลน์มันทำง่ายทำ work ให้อยู่ที่บ้านวันนี้ครับทุกคน อยากจะส่งต่อบอกว่าถ้างานงานหนึ่งถ้ามันทำแล้วมันสำเร็จแล้วมันสามารถส่งต่อให้กับเพื่อนๆลูกๆหลานๆเราได้เนี่ยรีบคว้าไว้รีบคว้าโอกาสไว้นะครับในคลิปนี้ผมฝากไว้กับบรรยากาศของซีดารีสอร์ทที่นครนายก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาแล้วเราไปพบกันนะครับในแคมป์หน้าแล้วอย่าลืมมาเรียนรู้วิธีการทำเงินผ่านระบบออนไลน์บนมือถือกันแบบนี้นะครับในคลิปนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ฝากบรรยากาศไปด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.